วันนี้ป้าว่างว่างค่ะ ก็เลยมาลองเล่นดูในสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะ เช่น Key Frame เนี่ย ป้าไม่เคยทำได้เลยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าก็เลยคิดว่า เอามาเล่นๆกับการรีวิวมะนาวอะ แปลกมากเลยนะ มะนาวเนี่ย ป้าปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆอะค่ะ เขาเติบโตลูกใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอีก ที่บ้านมีหลายพันนะคะ พันหนึ่งไม่มีเม็ด อีกพันหนึ่งเนี่ยออกงามมากเลยอะนะคะ ป้าปล่อยให้อดน้ำนะคะบางโอกาสจนใบมันเริ่มเหี่ยวเฉา ป้าก็น้ำไปฉีดไปพ่นเขาก็จะออกลูกเหมือนประชดประชันนะคะ ป้าเอา โฟมสีฟ้าค่ะไปกั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ก็สนุกดีแล้ววันนี้มีวิชาอาคมอะไรใส่ไปให้หมดเลยอ่ะ ให้คนดูเวียนหัวเล่นนะคะ คนแก่นะคะ เรียนอะไรก็ช้า เข้าใจอะไรก็แสนยากนะ แต่ป้าพยายามค่ะ ไปดูทุกยูทูบเบอร์ที่ให้มนต์ต่างๆ นานามานะคะ เหมือนฤาษีให้วิทยายุทธนะคะ ป้าก็ไปร่ำเรียนมาแล้วก็เอาออกมาโชว์เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ